ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ทุกวันดีเมื่อมีพระวจนะ โดยอาจารย์อินและคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพ รายการที่สนับสนุนให้คริสเตียนรักพระวจนะและรักในการอธิษฐาน
สวัสดีค่ะ พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมสดุดีบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อที่หนึ่งบันทึกว่า พระยาเวห์ทรงเป็นความสว่างและความรอดของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะกลัวผู้ใดเล่า พระยาเวห์ทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งแห่งชีวิตข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะเกรงผู้ใดเล่า ข้อคิดจากพระวจนะนะคะ ไม่ต้องกลัวผู้ใด ไม่ต้องกลัวผู้ใด เพราะอะไรคะหนึ่ง เพราะว่าพระยาเวห์ทรงเป็นความสว่างของเรา ท่ามกลางความมืดมิดเนี่ยแค่มีพระเยซูคริสต์ทุกอย่างก็สว่างได้นะคะ ไม่มีอำนาจความมืดใดที่จะต่อต้านอำนาจความสว่างของพระเจ้าได้เลย แล้วก็ในประการที่สองนะคะเพราะว่าพระยาเวห์เนี่ยทรงเป็นความรอดของเรา ไม่เพียงแต่รอดจากนรกไปสวรรค์หรือว่ารอดจากผีมารซาตานไปสู่ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าเท่านั้น แต่ในยามที่เรามีปัญหาในยามที่เรามีภัย พระเจ้าจะช่วยให้เรารอดได้นะคะ และในประการที่สามประการสุดท้าย เพราะว่าพระยาเวห์ทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งของเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีภัยวิ่งเข้ามาลี้ภัยในพระเจ้า พระเจ้าน่ะเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งที่ศัตรูไม่สามารถที่จะทำอันตรายในชีวิตของเราได้ และด้วยเหตุผลนี้ที่พระเจ้าอยู่กับเราเป็นความสว่างเป็นความรอดเป็นที่กำบังให้กับเรา เราจึงไม่ต้องกลัวสิ่งใด ไม่ต้องกลัวผู้ใด เว้นไว้แต่การเคารพแล้วก็ยำเกรงพระเจ้า ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระยาเวห์พระองค์ทรงเป็นความสว่าง พระองค์ทรงเป็นความรอด พระองค์ทรงเป็นที่กำบังที่แข็งแกร่งในชีวิตของข้าพระองค์ และด้วยเหตุนี้แหละ พระเจ้าจึงหนุนใจข้าพระองค์ว่าไม่ต้องกลัวสิ่งใด เพราะว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเรา ขอกำจัดวิญญาณของความกลัวออกไป และขอให้เราตระหนักว่าพระเจ้าผู้ยังทรงพระชนอยู่ทรงอยู่ท่ามกลางเรา เราขอบพระคุณพระองค์ เราจึงร่วมใจกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าอวยพรนะคะ สวัสดีค่ะ